ปรากฏว่าสายๆอ้าวมีการปรับฐานลงมาบ้าง อันนี้มันจะปรับตัวลงแรงหรือเปล่า
แปดเก้าจุดกับขึ้นมา สิบ สิบ กว่าจุด คุณกลัวอะไรนี่ข้อแรกข้อที่สองนะ
<chuckles> อ่าค่ะ
คือกระแสวันนี้มันมาเรื่องการเล่นงบไตรมาสที่สามตัวไหนที่ไตรมาสที่สามออกมาไม่เลวร้าย
ค่ะ อืม
เขาก็เล่นขึ้นแรงอย่างไฟฟ้าเดี๋ยวคุยกัน
อ่าค่ะ
นะครับแต่ตัวไหนที่งบออกมาไม่ดีนะก็ profit taking แรงแต่ผมบอกคุณนินานะครับเรียนท่านผู้ชมอย่างนี้ครับผมไม่เห็นสัญญาณอันตรายเลย
ค่ะ อืม โอ้ยังไหวนะ <chuckles> ค่ะ
ผมไม่เห็นสัญญาณอันตรายเลยเพราะอะไรคุณนินา ผมดูการซื้อขายแยกประเภทรายกลุ่มเมื่อวานนี้นะครับปรากฏว่านักลงทุนต่างประเทศยังไม่ซื้อ
อืม ค่ะ
หลายคนบอกว่าไม่ซื้อนั่นคือสัญญาณอันตรายไม่ซื้อนั่นนะคือสัญญาณดี
อ๋อค่ะ
คือคืออย่างนี้ผมมองอย่างนี้
ค่ะ
รอบที่ผ่านมาเนี่ยนักทุนสถาบันเนี่ยเกาะ index อยู่แล้วเพราะเขาต้องใช้
คือ
benchmark กับดัชนี
ใช่ขายขายซื้อๆอยู่ประมาณแต่ส่วนใหญ่จะขายอะ
คือเวลาหุ้นขึ้นเขาก็ต้องซื้อหุ้นอ่ะเวลาหุ้นลงเขาก็ต้องขายหุ้นไอ้อันนี้คือการเทียบดัชนีกับพอร์ต performance เป็นเรื่องปกติ
อาค่ะ ค่ะ ค่ะ อืมค่ะ ค่ะ
รายย่อยเล่นสั้น
ค่ะ
สถาบันก่อนหน้านี้เนี่ยขายอย่างจริงจัง
ค่ะ
ต่างชาติอะนะเพราะฉะนั้นโอกาสที่เขาถ้าเขากลับมาซื้อแบบซื้อวันเดียวแล้วเลิกหรือกลับมาซื้อแรงๆเนี่ยผมกลัวเพราะอะไรคุณนินา
ค่ะ อ๋อ ค่ะ
สมมติคุณนินาเล่นขาลงอยู่สมมตินะ
อืม ค่ะ
และคุณนินาเล่น short against port หรือ short sell
ค่ะ
สิ่งที่คุณนินาจะทำและสิ่งที่นินาคุณนักลงทุนเขาจะเกิดขึ้นคืออะไรไหม ต้องซื้อคืน
อาถูกต้อง
เพราะฉะนั้นตราบใดที่ยังไม่ซื้อคืนคุณนินาลองลองย้อนสภาพนะ
ค่ะ อืม ค่ะ
คุณนินาจะซื้อหุ้นคืนตอนพันพันหนึ่งร้อย หนึ่งพันหนึ่งร้อยสมมติ
อา
รอบที่ผ่านมาหลุดพันสองก็อยากซื้อหนึ่งพันหนึ่งร้อย
อาใช่ค่ะ
พอลงไปไม่ถึงคุณนินายังไม่ได้ซื้อและพอขึ้นไปอีกเนี่ยนะ
ค่ะ
เวลาลงไปอีกทีคุณนินาจะรอ หนึ่งพันหนึ่งร้อย หรือรอ หนึ่งพันสองร้อย
ไม่ได้แล้ว ต้องรอ พันสองร้อยแล้วพันสองร้อย
ถูกไหมเพราะฉะนั้นผมกลับมองว่าไอ้สัญญาณที่ผมเล่าให้ฟังเนี่ยมีแต่สัญญาณดี
แล้วไม่ทันแล้วอาค่ะ ค่ะ อืม
มาดูเรื่องปัจจัยเอาสั้นๆเลยนะฮะ
ค่ะ
ผมยังไม่เห็นปัจจัยร้ายๆเลยคุณคุณคิดว่ามีอะไรร้ายกว่าเดิมทรัมป์กับไบเดนเนี่ยมีอะไรร้ายกว่าเดิมเอางี้ดีกว่าที่กับที่คุณคิดไว้สมมติเขาฟ้องกันมีอะไรร้ายกว่าเดิม
เอ่อ ฟ้องกันเราก็รู้อยู่แล้ว มันต้องเดินเกมอย่างเงี้ยอยู่แล้ว เพราะว่าคุณโดนัลด์ทรัมป์นี่ชัดเจนว่าจะทำ
อืมอืม
ขณะที่ไบเดนมาก็ดูแล้วทรงน่าจะเป็นแบบนั้นนโยบายดูแล้วเอ่อสภาล่างสภาสูงมันขาดอำนาจกันชัดเจนอ่ะอันนี้นะ
อ่า อ่ามีอะไรร้ายกว่าเดิมผมถามคุณหน่อย
โควิด สิบเก้า ที่บอกว่าตอนนี้พุ่งสูงมันก็พุ่งสูงมาโดยตลอดของสหรัฐกับยุโรป
ใช่ ใช่อ่างั้นต่างประเทศชัดเจนนะอ่ามาในประเทศวันอาทิตย์นี้น้องๆเขาจะชุมนุมใหญ่กัน
อ่ะจอดเจน อ่ะใช่วันที่แปดพฤศจิกายน
นะครับตอนเย็นๆวันที่แปดนะครับแต่ว่า
ค่ะ
คำถามผมที่ผมถามคุณคือตลาดหุ้นเนี่ยมันมีลักษณะพิเศษอย่างก็คือว่าอะไรที่ร้ายไปแล้วถ้าไม่แรงกว่าเดิมเขาไม่รับ
อืม อ่า อ่ะค่ะ
ในตลาดหุ้นเพราะฉะนั้นถามคุณว่าในประเทศมีอะไรร้ายกว่าเดิม
ค่ะ เศรษฐกิจเรารับรู้แล้วว่ามันแย่ก็ไม่มีอะไร
เออ
แล้วก็ถ้าการชุมนุมไม่มีการไปปราบปรามอะไรมากมาย
เออ
น่าจะปกติ
คุณนินาอย่าลืมนะนี่เรากำลังเข้า high season
ใช่ค่ะ
เพราะฉะนั้น consumption ที่มันแย่มันจะกลับมา
อ่า
การท่องเที่ยวมันไม่กลับมาเหมือนเดิมแน่นอนนะครับแต่มันจะดีขึ้นเพราะฉะนั้นผมไม่เห็นมีอะไรแย่กว่าเดิมผมประเมินอย่างนี้ครับผมประเมินว่าตลาดหุ้นไทย
ค่ะ ค่ะอืม
ลงไม่จริงอ่ะ เออคือผมผมไม่กลัวผมผมคิดว่ายังไม่มีสัญญาณอันตราย
<chuckles> อาค่ะ
นะครับแล้วก็ถ้าลงเนี่ยสักหนึ่งสองห้าศูนย์ หนึ่งสองสี่ศูนย์ผมเชื่อว่ามีคนรับนะครับเพราะฉะนั้นยังไม่มีปัญหาอาจวันนี้อาจจะไม่บวกแต่ว่า
ไหวนะอาค่ะ ค่ะ
ภาพใหญ่ ไม่มีสัญญาณอันตราย
ค่ะ
นะครับอันที่สองวันนี้เล่นตัวไหนถ้าเล่นสั้นๆวันเดียวผมฝากหุ้นเล่นสั้น
อืม
แต่ถ้าเล่นรอบผมยังเน้นนะต้องกลับตัวใหญ่
หุ้นหุ้นใหญ่อาค่ะ
ต้องกลับตัวใหญ่นะฮะเดี๋ยวเดี๋ยวคุยกันตัวใหญ่วันนี้ฝากหุ้นสองตัวในเชิงทางเทคนิคตัวแรกเอส
ค่ะ อ้อ
ที จีที เมื่อเช้ามีแรงขายนะครับ
ค่ะ
อย่าหลุดแปดสิบแปดนะครับถ้าไม่หลุดแปดสิบแปดสัปดาห์หน้าไม่ใช่ไม่ไม่ใช่วันนี้นะฮะผมคิดว่าน่าจะสัปดาห์หน้าสัปดาห์หน้ามีโอกาสถีบตัวเร็ววันนี้เร็วสุดอาจจะเป็นช่วงบ่ายนะครับเป็นการประเมินทางเทคนิคเป้าหมายรอบนี้อยู่เก้าสิบห้ากับหนึ่งร้อยครับ
อืม อาค่ะ ค่ะ ค่ะ
ตัวที่สองครับผาแดงตัวนี้วอลลุ่มอาจจะน้อยหน่อยเป็นการประเมินทางเทคนิคนะครับจุดซื้อคือแปดบาทสิบห้าสตางค์แปดบาทคือจุดถอยจุดขายคือเก้าบาทครับ
โอ้ค่ะ บอกให้หน่อยแล้วกันว่า STGT จะมีข่าวดีวันที่ สิบเอ็ดพฤศจิกายน
คือ คือ
จะถูกคำนวณเข้าดัชนี เอ็ม เอส ซี ไอ ประกาศ สิบเอ็ด พฤศจิกายน
อ๋อ
แต่ดูจากกำไร Market Cap มันสะสมมาโดยตลอด ดังนั้นน่าจะเข้า
อ่า อ่าแล้ว เอส ที เอ ไม่เข้า เซ็ต ห้าสิบ เหรอถ้าอย่างนั้น
มีโอกาสแต่ว่าเดี๋ยวต้องรอดูตัวเลข
อ๋อ